สวัสดีค่ะ ปอค่ะ ที่ปรึกษาการขายนิสสันป้ายแดงออนไลน์ by ช.เอราวัณนะคะ วันนี้มีโปรดีๆสำหรับเจ้า All New Almera รุ่น EL คันนี้นะคะสำหรับรุ่น EL คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 559,000 บาทนะคะ มีดาวน์เริ่มต้น 19,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะ โปรดาวน์เริ่มต้น 19,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 8,100 เท่านั้นนะคะ เรายังมีฟรีประกันภัยชั้น1นะคะ ฟรีค่าจดทะเบียน แล้วก็ฟิล์มเซรามิกนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ หรือคุณลูกค้าสนใจนะคะ ต้องการดอกเบี้ยน้อยนะคะ เราก็มีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0.89 ให้คุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบแต่งรถนะคะ เราก็มีฟรีสเกิร์ต ฟรีเบาะหนัง คุณลูกค้าเลือกได้เลยว่าต้องการโปรโมชั่นแบบไหน เรามีบริการให้คุณลูกค้านะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะที่ปอแนะนำทำไมถึงแนะนำรุ่นนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น Eco Car เป็น All New Almera เครื่องยนต์ 1.0 ลิตรนะคะ มาพร้อมกับชุดความปลอดภัย การเตือนกันชนด้านหน้าพร้อมระบบเบรกอัตโนมัตินะคะ มาพร้อมกับถุงลม 2 ลูกนะคะ ระบบช่วงล่างนะคะ ก็จะมีควบคุมการทรงตัวนะคะ ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนเนินนะคะ และก็มีระบบเบรก ABS นะคะ ป้องกันล้อล็อก แล้วก็ EBD กระจายแรงเบรกสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ รถเก๋งอีโคคาร์นิสสันรุ่นนี้นะคะ ทักสอบถามเข้ามาได้เลย ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนเหนือใต้ออกตกช.เอราวัณนะคะ เราก็มีบริการรับจองเซ็นสัญญา และก็ส่งมอบรถกันทั่วประเทศ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ต้องการโปรโมชั่นไหนนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะสำหรับวันนี้ฝากรถเจ้า All New Almera รุ่น EL คันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ